สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเตนะคะ เตลองมือถือนะว่าภาพชัดหรือเปล่า ใครเข้ามาแล้ว เขียนทักมาหน่อยค่ะว่า ภาพดีหรือเปล่า เพราะเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นจะไปเบงเง่น เดี๋ยวน้องจะมารับตอนเที่ยง อ๋อเขามีแข่งกีฬาอะไรกัน กำลังเดินกลับบ้านแล้วก็จะเดี๋ยวน้องจะมารับตอนเที่ยงเราจะไปเวงเง่นอะใครเข้ามาแล้วช่วยเขียนบอกหน่อยค่ะว่าภาพชัดหรือเปล่า ตอนนี้ ยังอยู่ในเบิร์นอยู่ โอเค ยังอยู่ในเบิร์นอยู่นะ อ่า ใครเข้ามาแล้วบอกหน่อยค่ะ อันนี้คือแม่น้ำอาเล่นะคะ คุณชัยธรรมบอกหน่อยค่ะว่าภาพชัดไหม เดี๋ยวเย็นนี้เตจะไปเบงเง่น เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูบรรยากาศ ฟาวบอเดนเซนะคะ อ่ะ ช่วยบอกหน่อยว่าภาพชัดไหม มาทักทายแค่นี้แหละ อ๋อ มีคนบอกว่าชัดหรอ ขอบคุณนะคะ คุณมาริวันบอกว่าชัด เย้ ดีใจ ถ้าชัดเย็นนี้เราจะได้เจอกันที่เบา เจอกันที่ฟาวเบอร์เดนเซ คุณสุภนันท์สวัสดีค่ะ คนนี้เรียนคอร์สกับเต เตจำได้นะ อ่า ชัดไหม ชัดไหม ชัดเปล่า นี่คือ เอาชัด อ่า ชัดหรอ โอเค โอเค ไปแล้วนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อ่า คุณสิริพักษ์บอกว่าชัด คุณพรวรัตน์ชัดไหมคะ โห ดีใจมากเลย ถ้าชัดจะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไร เดี๋ยวไปไลฟ์เย็นนี้ ฟาวเบอร์เดนเซเจอกันที่คายเนอร์ชายเด็กนะคะ เสียงสะท้อนเพราะว่าลมแรงค่ะ ไม่มี ไม่ได้ใส่ไมค์ลมแรงมาก ไปแล้วนะ อ่ะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ โอเค ให้ดูบรรยากาศรอบๆ อ่ะ รถรางมา เห็นไหม รถตามมา อ๋อ โอเค ไปแล้ว อ่า คุณชัยธรรมถามว่าห่างจากเมืองกี่กิโลไม่รู้อ่ะ ไม่เคยนับเหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดไปฟาวเบอร์เดนเจเนี่ย โอเค แป๊บนึงนะ ถ้าเกิดไปฟาวเบอร์เดนเซเนี่ย แต่ไม่ได้แต่งหน้านะ <laughs> ถ้าแบบไปฟาวเบอร์เดนเซเนี่ย อ่า ขึ้นรถ ต้อง ต้องเอารถไปจอด คือเขาเรียกว่าอะไร ต้องขับรถไปถึงได้แค่เลาเทอร์บุนเนนใช่ป่ะ พอไปถึงเลาเทอร์บุนเนนใช่ไหม แล้วก็ ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องเอารถจอดที่เลาเทอร์บุนเนน แล้วก็ขึ้นรถไฟไปนอนที่เวงเง่น แล้วถ้าเกิดจะไปไคเนอร์ชายเดย์ก็คือต้อง นั่งรถไป ใช่ ถูกต้องค่ะ <laughs> ถูกต้องนั่งรถไฟขึ้นยุงฟาวบานไป ใช่ เพราะว่าเตก็ซื้อหุ้นยุงฟาวบานไว้ เดี๋ยวนี้จะไปดูว่าหุ้นยุงฟาวบาน ไม่มีลูกค้า หรือว่าเขาดูแล เป็นยังไงอะไรเงี้ย เออ เพราะเตซื้อหุ้นไว้ตั้งแต่ตอนปีที่แล้ว ใช่ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดจะไปรถ รถส่วนตัวไปไม่ได้ก็ เตขับรถไปกับครอบครัวใช่ไหม ก็ต้องเอารถไปจอดที่เราเทอร์บุนเนนแล้วก็นั่งรถไฟขึ้นไป นอนที่เวงเง่น อ่าโอเค ชัดใช่ไหมโหดีใจมากเลยอ่ะ อ่าดีใจมาก โอ้คุณนิสนาถพี่นิดโผล่มาว่าชัดแจ๋วเลย ไปแล้ว ไปก่อนนะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ตอนเย็นนะคะ ที่ฟาวเบอร์เดนเจบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ตอนเย็นนะ เดี๋ยวน้องเต็มมารับตอนเที่ยงไปแล้ว บ๊ายบาย